เมื่อพูดถึงโคลอสเซียมนะครับคุณนึกถึงอะไรกันครับ นักรบกลาดิเอเตอร์เหรอครับ เสียงเชียร์ของผู้คนหรือเปล่าครับ หรือเลือดที่กำลังสาดอยู่กลางสนาม แต่คุณรู้ไหมครับว่าที่แห่งนี้นะครับเคยถูกน้ำท่วมขังทั้งสนามนะเพื่อจัดสงครามเรือจำลอง และนั่นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ คลิปนี้เราจะพาคุณไปเปิดความลับอีกด้านของโคลอสเซียมที่ไม่ใช่แค่สนามประลองเลือด แต่เคยเป็นหลายอย่างที่คุณคาดไม่ถึงมาก่อนครับ อย่างแรกนะครับสนามน้ำจืดกลางกรุง การจัดสงครามเรือนะครับ โดยในช่วงแรกของการสร้างนะครับมีบันทึกว่าโคลอสเซียมเนี่ยเคยถูกดัดแปลงให้สามารถกักน้ำได้เพื่อจำลองสงครามทางเรือนะครับผู้ชมได้ดูเรือรบเล็ก ๆ สู้กันจริงๆนะครับเทคนิคคือใช้ระบบอุโมงค์น้ำจาก aqueduct ของกรุงโรมนะครับเติมเข้ามาให้ท่วมพื้นที่สนามนั่นเองครับแค่คิดภาพว่าเรือรบสองฝ่ายนะครับพายออกจากข้างสนามมานะครับแลกหมัดกันกลางโคลอสเซียมเนี่ยก็น่าสนุกแล้วใช่ไหมครับลองนึกดูว่านั่นคือ สองพัน ปีที่แล้วนะครับอันต่อมานะครับเป็นโรงเรียนฝึก gladiator นะครับโครงสร้างใต้สนามเนี่ยโดยใต้สนามนะครับมีระบบอุโมงค์ที่เรียกว่า hypogeum นะครับสร้างภายหลังเพื่อยกเวทีขึ้นหรือพวกสัตว์แล้วก็นักสู้นะครับคล้ายกับลิฟท์ที่ใช้เทคนิคในยุคโบราณนะครับคือใช้คนดึงนั่นเอง แล้วก็ยังมีห้องพักนะครับคอกเสือแล้วก็สถานที่เตรียมตัวของนักรบด้วยนะครับมันเหมือนกับ backstage ของคอนเสิร์ตใหญ่ๆในยุคโรมันเลยใช่ไหมครับมีระบบได้อย่างเป๊ะเวอร์นะครับแต่เป็นแค่คนดึงนะครับไม่ใช่ไฮดรอลิกเหมือนปัจจุบัน แล้วก็มีที่อยู่อาศัยของคนจนนะครับหลังจากจักรวรรดิโรมันตะวันตกล่มสลายเนี่ยโคลอสเซียมเนี่ยกลายเป็นชุมชนทันทีนะครับมีบ้านคนจนอารามคริสต์นะครับหรือแม้แต่โรงงานเหล็กเล็กๆนะครับมีคนอาศัยอยู่กันจริงๆนะครับหลายทศวรรษเลย ลองจินตนาการดูว่าคุณอยู่ในห้องนอนนะครับแล้วมองออกไปข้างนอกหน้าต่างเลยเห็นเสาคอริเทียนอยู่ข้างเตียงเลย ต่อมาครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาคริสต์นะครับคอลอสเซียมเนี่ยกลายเป็นสถานที่แสดงออกถึงความทรมานของผู้พลีชีพของศาสนาคริสต์นะครับโป๊ปหลายองค์ก็มาทำพิธีที่นี่นะครับโดยทุกวันนี้นะครับยังมีทางแห่งไม้กางเขนนะครับเดินรอบคอลอสเซียมทุกปีในวันศุกร์ประเสริฐจากสนามเลือดนะครับกลายเป็นสถานที่สวดมนต์เปลี่ยนภาพลักษณ์ไปสุดขั้วจริงๆใช่ไหมครับต่อมานะครับเป็นเวทีแห่งพลังนะครับคอลอสเซียมในยุคปัจจุบันกลายเป็นแลนด์มาร์คอันดับต้นๆของอิตาลีนะครับใช้เป็นเวทีจัดแสดงคอนเสิร์ตระดับโลกหรืองานศิลปะหรือนิทรรศการถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ต่อต้านโทษประหารในปัจจุบันด้วยนะครับคอลอสเซียมเนี่ยโดยทุกครั้งที่โคลอสเซียมเปิดไฟสีทองตอนมีประเทศที่ประกาศยกเลิกโทษประหารเนี่ยมันก็คือเสียงสะท้อนของความหวังนะครับสรุปนะครับโคลอสเซียมเนี่ยอาจเริ่มจากเวทีแห่งความรุนแรงนะครับตั้งแต่ สองพัน ปีที่ผ่านมามันพิสูจน์ให้เห็นว่าทุกสิ่งในโลกนี้สามารถเปลี่ยนไปได้นะครับสิ่งที่เคยใช้สู้กันกลายเป็นสถานที่สวดมนต์สิ่งที่เคยดูน่าสะพรึงกลัวก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกับชีวิตเรานะครับจะยึดติดกับบทบาทเดิมเพราะคุณอาจกลายเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมถ้าเปิดใจให้ตัวเองลองเปลี่ยนแปลงนะครับขอขอบคุณที่ดูจนจบนะครับถ้าคลิปนี้มีคุณค่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับ